ให้ทริป
เฮ้แซม มีเรื่องอะไรเหรอ
อยากดูของแปลกไหม บอกแล้วว่านายต้องไม่เคยเห็นเนี่ย
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเกิดเหตุบางอย่าง
แล้วทำไมคุณถึงสนใจล่ะ ต้องดูเองเดี๋ยวก็รู้
อะไรเนี่ย
ฉลาดฉลาดเป็นกรดเลยอะเรียนรู้ได้เร็วมาก ถูกไหมคริส
ให้มันชื่อคริสเนี่ยนะ
แล้วสุดยอดเลย
ไม่คิดว่ามันอยากจะกลับบ้านเหรอ
ฉันจะพาแกไปส่งบ้าน ฉันก็รักแกนะเพื่อน
คนพวกนี้เขาอยากจะคุยกับลูก
จ้างให้ฉันก็ไม่ไปแล้ว
ไปไม่ได้
ฉันทนเห็นพวกมันตายไม่ได้
ให้ช่วยอะไร
ผมต้องใช้รถกระบะ เธอเคยดูฉันเป็นตัวอย่างแล้วนะ ลุยเลย